มนุษย์เราไม่ได้มีชีวิตอยู่ในโลกนี้โดยลำพังแค่ความเป็นมนุษย์ที่อยู่ร่วมกัน แต่มนุษย์มีญาติทิพย์มีเทวดามีนายเวรมีสิ่งอะไรเกี่ยวโยงด้วยสถาสถานะของดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลายเนี่ยวนเวียนอยู่เกี่ยวข้องกันอยู่ มี เช่นพระเจ้าพิมพิสารมีเปรตที่เป็นญาติไม่ใช่จำนวนน้อยนะมากเต็มไปหมดเลย ถึงขั้นที่เรียกว่าส่งเสียงร้องโหยหวน ครวญครางโอดโอยในเวลากลางคืนให้พระเจ้าพิมพิสารได้ยินในพระราชนิเวศจนสะดุ้งตกใจกลัวขึ้นมาพระเจ้าพิมพิสารสะดุ้งตกใจกลัว เอ๊ะมันเสียงร้องโหยหวนอย่างนี้มันน่ากลัวไม่เคยเจอเหตุร้ายอะไรจะมีกับเราวิตกกังวลอย่างนั้นก็เลยได้กราบทูลพระองค์พระองค์บอกว่าเหตุร้ายไม่มีอะไรกับมหาบพิตรหรอก เป็นเพียงแต่ว่าญาติเก่าๆของพระองค์หวังผลบุญจากพระองค์พระองค์ไม่ได้อุทิศส่วนกุศลให้การที่พระองค์ไม่อุทิศส่วนกุศลให้เนี่ยเขาเลยก็ผิดมีความผิดหวังเพราะเขาคาดหวังว่าอยากจะได้บุญจากเรา มนุษย์เราสามารถทำบุญได้แต่เขาไม่สามารถทำบุญได้ฉะนั้นเขาเลยรอหวังผลบุญจากมนุษย์ถ้ามนุษย์ไม่อุทิศส่วนกุศลให้เขาเขาก็อยู่อย่างยังลำบากด้วยความเป็นเปรตและเป็นเปรตไม่ใช่เป็นเปรตเฉพาะเป็นในยุคนั้นมันเป็นมายาวนานแล้วพุทธเจ้าสามพระองค์ผ่านมาก็ยังไม่เคยรับส่วนบุญเพราะว่าญาติไม่ลงมาเกิดแล้วทีนี้มันมีดวงจิตดวงวิญญาณหลายดวงที่หวัง คาดหวังผลบุญจากเราในฐานะที่เราเป็นญาติเขาไม่รู้จะกี่ชาติชาติไหนก็ตามฉะนั้นการอุทิศส่วนกุศลจึงถือว่าเป็นการอนุ